มีพ่อตุ๋ยมาด้วย พ่อพ่อตุ๋ยอยู่นู่น แม่ดูดิ พ่อตุ๋ย ไกลไหม
จากไกล
ลองแต่
บอมอยากกระโดดลงไปตรงนี้เปล่า atom atom ที่เราทำไฟไหม้อยู่ตรงไหนอ่ะ
เราทำไฟไหม้เหรอ
ใช่
เราทำไฟไหม้อยู่ตรงตรงนี้แหละ
อ๋อตรงนี้
ตรงไหน ตรงนี้ใช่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 ตรงนี้แหละ
นี่
พอไฟไหม้ตรงด้านล่างนี้เมื่อกี้จับจับเฟียงอยู่ตรงพื้นมาใส่นี่แล้วแล้วแล้วมันก็พุ่งใหญ่ขึ้นมาเลย
แล้ว
แล้วตรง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 
แล้วน้องเหมือนกระบะติ้งเลย
แล้วแล้วตรงนี้ทำไฟอีกแล้วแล้วมันมันมันไฟไฟมันลาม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 เฟียงเยอะๆด้านนอกแล้วก็เลยเอาน้ำมาดับแทน
แล้วมัน แล้ว เหมือนเดิม
ดื่ม
แต่
ขึ้นบนนี้ได้นะ เป็นทางขึ้น
มันมีทางลงด้วย
เดี๋ยวฝั่งนี้นะขึ้นได้
ว้าย
ทำไมอ่ะ
อย่านะ อย่านะ
ทำไมอ่ะ ทำไม
อย่าตะโกน
ทำไม
พื้นเหรอ
พื้นเหรอ
อืม
ดูไหม
ไหนลองลงไปดูดิ
อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเราเหมือนกันนะ
ลงมานี่
ดีนะ
ลงมานี่
ดีนะที่มีแขนช่วยอ่ะ
แม่ครับ
อันนั้นอันนั้นก็เป็นนาเราเหมือนกันพ่อเปิดอยู่ สามนา ใครเอารถมาเกตใครเอารถมาเกต
ตกปะหนู